สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมายกสะดุ้ง อยู่แม่น้ำสงคราม ตอนนี้น้ำก็ลดแล้วล่ะ น้ำเซาไหลแล้ว ว่าฝนหยุดน้ำมาได้เป็นประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว หมู่บ้านนี่บ่ได้ออกมา หมู่เขาเจ้ามายก ถืกช่วงเที่ยงนี่ล่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ผู้ลางคนก็ได้เป็นถังสี เพราะว่าปลาช่วงนี้มันสิถืกเป็นช่วงเป็นเวลา สิบ่ถืกเบิดมื้อคือช่วงปลาน้ำลง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิถืกบ่ โอ้ เต้นแล้ว เต้นแล้วพี่น้อง เต้นแล้ว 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 บ่รู้ว่าสิหลายบ่ ได้เทื่อละสองตัวสามตัว ถ้าบ่เต้นก็สิบ่มี กับคือบ่ต้องออกไปเบิ่ง มาลุ้นเบิ่งเทื่อที่สามพี่น้อง เป็นจั่งใด สิอยู่ต่อบ่ คือสิได้เมือบ้าน สงสัยสิได้เมือบ้านล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ถืก บ่หมานเลยมื้อนี้